สวัสดีปีใหม่ชาวชิดแชทนะครับผมว่านธนกฤษนะครับปีใหม่แล้วครับเราก็ข้ามผ่านปีที่มันเกิดเหตุการณ์มากมายในปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเราก็มาถึงปีถัดไปด้วยกันอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขใน ปีที่จะถึงนี้นะครับในทุกๆวันที่จะเกิดขึ้นครับตื่นขึ้นมาอะไรที่ยังไม่ได้ทำนะครับรีบทำซะให้เรียบร้อยนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยมีความสุขกับทุกวันครับพยายามยิ้มให้ได้ในทุกวันนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ผมเองก็จะพยายามทำอย่างที่อวยพรให้กับทุกคนไปด้วยแล้วกันนะครับมีความสุขครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอสวัสดีปีใหม่ชาวชิดแชททุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองแล้วก็สวยๆเหมือนอย่างนี้ไง <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ในสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ยังไงพวกเรา The Moose นะครับขอให้
ชิดแชท
ชิดแชทนะครับก็อยู่คู่กับประเทศไทยโลกานี้เป็นนานๆนะฮะ
ใช่ครับ ก็ขอให้แชทชิดชิดชิดแชทแชทแชทชิดแชทกันไปนานๆเลยครับ
Happy New Year
อ่ากลับมารับความสนุกสนานกันต่อเลย
ครับผมกับเทปพิเศษในวันนี้นะฮะชิดแชทกับเราครับ แล้วก็ช่วงนี้นะฮะแชทชิดชิดก็จะเป็นช่วงที่คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะฝากคำถามไว้แล้วเราก็เลือกเข้ามาได้พูดคุยกับศิลปินสดๆที่นี่เลยที่สตูดิโอชิดแชทของเรานี้
ดึงตัวเข้ามาเลยมานั่งในสตูแล้วก็ถามกันใกล้ๆเลย
ใช่แล้วเราก็จะรวบรวมคนแสบๆเข้ามานะฮะ
ครับ
คนนี้ก็โอ้โหน่าสนใจเลยเป็นก๊อปปี้มาดามมดเนาะ
เออใช่
อ่าฮะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราเดินเข้ามาก่อนมามาทำเนี่ย ก็ยังคิดว่ามาดามมดนะ
คือยังจำสับสนเอ๊ะสรุปคนไหนกันแน่เพราะเหมือนกันมาก
ใช่คือพังทั้งคู่อ่ะ
เดี๋ยวนางดูอยู่เดี๋ยวนางงอนอีกนะ
ฮะ
เดี๋ยวนางงอนนะ
มาดามมดน่ารัก
เออที่สุดเลย
เออ
อยู่ในใจพวกเรานะครับแล้วมีเทปหนึ่งพี่โต้
นะฮะ ครับ
นะครับที่สุดแฟนพันธุ์แท้อีกหนึ่งเทปนั่นก็คือเตชินกับหนุ่มเต้น
เออ
นะครับเอ้ยเต้นกับเตชิน หนุ่มเต้นที่ไหนล่ะน้องเต้นกับน้องเตชินนะฮะเป็นเด็กหนุ่มที่แบบว่ามีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็แฟนแฟนคลับของเขานี่คือน่ารักมาก
แต่ว่าตัวนี้แหละตัวจี๊ด
เดี๋ยวต้องไปดูห้ามพลาดเลยนะเทปนี้ไปชมกันเลยครับ
เวลามาดามพูดในรายการน่ะที่บอกว่า เออ เป็นคนหรือเปล่าเนี่ย อยากรู้จริงๆว่าใช่คนไหมคะ
โอ้โหแรงเลย
แรงกว่าที่พี่อาร์ตกับพี่โทษถามมาทั้งหมดครับผม
เลย
จริงๆคำถามแรงมากเลย
มาดามนี่แฟนคลับเธอนะไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเรานะ
คือประเด็นคือสาระสำคัญอยากรู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าจริงๆใช่ไหม
สักพักมาดามเหวี่ยงเหวี่ยง
คืนล่าง คืนล่างมีฮุก มีฮุกนี่กาดนี่กาดเข่าตาม คืนล่างกันทั้งคู่
ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าในรายการมาดามอ่ะเห็นแบบสามารถคุยกับสัตว์นู้นสัตว์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสามารถพิเศษที่แบบว่า เออคนคนไม่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้แล้วใช่ไหม
ก็ก็เลยอยากรู้และอีกอย่างเพื่อนเพื่อนก็ฝากถามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขำๆเนาะมาดามเนาะรักกัน
คำถามแต่ถามถามมาดามก่อนว่าขำไหมว่ามาดามก็ชีวิตชีวิตไม่ไม่ไม่เฮ้ยแต่ว่ามามาอินมากเลยนะมาอินมากว่าเออแบบคุยกับสัตว์คุยกับอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเป็นคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอบได้ไหมตอบไม่ได้นะเนี่ย ไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าหลายครั้งประสบการณ์ก็ ก็น่ากลัวเพราะว่าไงส่องกระจกก็แตกแล้วก็ไง บอกไม่ถูกอ่ะ
ตื่นมาส่องกระจกแตกเลยเหรอ
แตกก็ไม่เคยเห็นหน้าตัวเอง
คืออยู่บ้านหมาหอนกันแถวบ้านคนกลัวกันขนลุกแต่มาดามมดรู้เรื่องว่าเขาคุยอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
หมาไม่มีพอกินหมดแล้วแถวบ้าน <laughs> มันหนักตรงนี้ไม่รู้หมาเห่าหมาหอนไม่มีเลยเงียบเลยที่บ้านอ่ะ
ก็คือน้ำท่วมวันนี้มาดามมดก็สบายเลยไม่มีปัญหาเรื่องท้องก็คือหนูเหนือแมงสาบหนีน้ำกันขึ้นมาก็ จับกินหมด
อันนี้เริ่มนะเริ่มด่าแล้วนะอันนี้เริ่มไปใหญ่แล้ว
ก็เมื่อกี้เข้าหมาเอง
เออเออ
หนูยังเบากว่าหมาเนี่ย
นี่แสดงว่าเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเพราะว่ารู้ว่าคุยกับสัตว์ได้คุยกับอะไรได้จริงๆเพราะจริงๆคนก็คุยกับสัตว์ได้ไม่จำเป็นต้องว่าไม่ใช่คน
จริงเหรอพี่
จริงฮะคือเราไม่ได้สื่อสารด้วยแบบเฮ้ยพรุ่งนี้นายจะไปไหนก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราบอกว่าให้เขานั่งให้เขาไปตรงนู้นให้เขาไปฉี่เป็นที่เราก็สามารถทำได้ใช่ปะล่ะ
ใช้ความรู้สึก
ถูกต้อง
ครับผมม้าม้าม้ามีคำถามที่เป็นขีปนาวุธมากนะ
ม้าครับเมื่อกี้ม้าถามไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้ม้าแสดงความสามารถเป็นคุณมาดามหน่อยได้ไหม
เออ
ถ้าเกิดเป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาด
ดูเยอะมันต้องออสโมซิสต้องอินอยู่แล้วแหละรู้อยู่แล้ว
จะดีเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอางี้ลองจัดรายการ
ปะทะปะทะปะทะเข้ารายการ
เลย
ภาษาภาษาแนะนำสักหนึ่งคำ
เดี๋ยวผมกับน้องเจนอยู่อยู่
น้องเจนน้องเจนมานั่งตักพี่มาน้องเจนมานั่งตักพี่มาเออนั่งตักพี่ไว้ เออ
เอาคำว่าอะไรดีเอาคำว่าอะไรดี
เอาคำว่าอืม really
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
very ดีกว่า very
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 อ่า very
ว่าเราเราให้ความหมายด้วยเหรอ
มากมายไก่กองอะไรอย่างเงี้ยแต่คือในสไตล์ของทั้งคู่จะเป็นยังไง
very
อ่ะให้ให้มาเริ่ม
ให้มาก่อนให้มาก่อน เข้ารายการมาแล้วครับปุ๊บ
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันมาดามมาอุ้ย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ได้ใช่ไหมคะ
ได้อยู่
วันนี้เราจะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับความหมายที่ว่า มากมายแรงเยอะนั่นก็คือคำว่า very อีกครั้งนะคะ very เดี๋ยวเราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยนะคะเพื่อความเข้าใจเชิญค่ะ
อ่ะพี่โบ๊ทถามตัวอย่าง
อ่ะให้ให้พี่ทำสถานการณ์ตัวอย่างเหรอ
อ่า
เนี่ยคิดคิดยังคิดไม่ออกเนี่ย คือว่ารายการนี้สดนะ
สด
อะไรนะ อะไรนะสถานการณ์ตัวอย่างนะคะสถานการณ์ที่หนึ่งค่ะ อุสนะรัศมีอกสามศอกบอกไม่ถูกเธอเธอเธอเต้นอะไรของเธอเธอเธอเต้นแบบไม่ได้อ่ะ ฉันบอกเธอได้นะอุสนะรัศมีว่าท่าเต้นของเธอนั้นมัน very เสียภาพพจน์มาเลยมาอะไรกันเนี้ยจริงทำไว้ดีมากเลยวันเนี้ยหมดหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด
หมดเลยนะ
ปากหรือหนังยางรัดถุงข้าวแกง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับบุงกี้นะครับผม
บุงกี้
ครับผม
ชื่อแรกที่ใช้ชื่อว่า
เหวินครับ
ทำไมเปลี่ยนเป็นบุงกี้
ก็คือแบบจริง ๆ เพื่อนเขาเรียกเพื่อนที่โรงเรียนเขาเรียกผมว่าบุ้งบุ้งไง แต่ว่าผมก็เสริมหน่อยเอากี้มาด้วยเอาแบบดูน่ารักน่ารักหน่อย มีเอ็กกี้มีนิกกี้แล้วก็เอาบุ้งกี้หน่อยจะได้น่ารักน่ารัก ถามทั้งคู่เลยได้ไหมครับโอเค
ได้ เชิญเลย
คำถามแรกก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเนี่ยพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ที่จะเปิดในโอกาสต่อๆไปเนี่ย และเพลงที่ว่าเนี่ยเป็นเพลงที่จะมีนักร้องรับเชิญมาร่วมร้องเพลงมา featuring กันด้วย อยากจะทราบว่าพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยอยากจะร้องเพลงกับใครมากที่สุด เป็น เดี๋ยวก่อนนิดนึงขอเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรืออาจเป็นเป็นวงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออีกทีพี่จำไม่ได้ว่ะ ขออีกทีขออีกที
คือ
มางานสัมมนา
<laughs> เปล่าครับเปล่า คืออยากจะบอกว่า พี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยอยากจะร่วมร้องเพลง featuring กับใครมากที่สุด
แค่นี้แต่แรกก็จบแล้ว
โอ้ยผมเขินนะเนี่ย
มุกกี้คือเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยป่ะฮะหรือว่าหรือว่า
น้องเขาตั้งใจเรียนน้องเขาเรียนเก่งมากนะ
จริงเหรอ
จริง
จริง
อ๋อเนิร์ดอะเป็นเนิร์ด
เนิร์ดเนิร์ด
โอ้โห โอ้ขนาดนั้นเชียว
โอ้อะไรเล่า
ถามสิเฮ้ย
กระดาษไม่ขาดอยู่โอ้ ก็คือเห็นบอกว่า
แล้วที่โรงเรียนมีเพื่อนคบบ้างไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่แล้ว
ว้า ว้าครับพี่โอ้เฮียโอ้ รอไปเลยว่าก็คือผมผมฟังเพลงของพี่ๆทั้งสองคนแล้วก็แบบเพราะมากเลย ผมอยากจะถามว่า ศิลปินในดวงใจของพี่เต้นกับพี่
เนี่ย
เตชินเนี่ย
ไปเดินเดอะมอลล์
ใครบ้างครับพี่
ผมโดนไถตังกระจายเชื่อป่ะมาทรงเนี้ยแม่งไถกันเละอะ
โอ้ยแบบ
ทรงไหน
คือขาผมสั้นเกินแล้วและคือขาผมสั้นเกินแล้วกางเกงยีนก็ยาวไป
อ๋อคือไม่ไม่ไปตัดอ่ะไม่ไม่รู้จักร้าน
ไม่ตัดเสียของ
อ๋อ
นี่มาไอไทม์เอ็มไอไทม์บ่อย
อ๋อครับ
มาชั้นสามแปดบ่อยคุณผู้ชมครับ มาถึงนะชุดนักเรียนนะ
อืม
เสื้อดำมาเลยเหงือบเต็มถุงเท้าดึงตึงถึงนี่
เป็นเขาเรียกเม็กซิกันฮิปฮอป
เหมือนเหมือน
เนิร์ดนะ
บุกกี้ครับ
เอาบุงกี้บุงกี้บุงกี้
ขอโทษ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 เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะพี่ลืมหมดละ
คือเอ้า
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
ก็คือคำถามก็คือว่าผมฟังเพลงของพี่เตชินกับพี่เต้นเนี่ย
ปกติบุงกี้กินข้าวนี่เอาข้าวใส่ปาก
โอ้ครับพี่ไอ้ผมถามเลย
โอเคโอเคไม่ขัด
โอ้โอเค ถ้าขัดนี่อื้อหือเอาเอาตายแน่นอน
อ่ะ
เอาตายที่ว่านี่คือ
เฮ้ยจริงๆ
ที่แนบแน่นเลย
ถ้าไปเดินเดอะมอลล์ท่าพระแถวบ้านผมตังกระจายจริงๆหมดตัวกลับบ้านอ่ะ
โอ้พอเหอะเขาเหนื่อยแล้วโอเค
เฮ้ยเร็ว
ก็คือว่า
แกล้งน้องไม่เอาเพราะว่าน้องน้ำท่วมแล้วเชื้อราเข้าสมอง
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ขนาดนั้นไม่ถึงขนาดแล้วถึงเข่าถึงขาพอแล้ว
แล้วสตาร์ทจากเล็บเท้าด้วยนะ เอาจากเล็บเท้า
อ่าโอเคโอเคเวลาเรา
เมื่อกี้เออจะถามอะไรนะ
ก็คือจะบอกว่าผมได้ฟังเพลงของพี่เตชินกับพี่เต้นเนี่ยเพราะมาก
ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าศิลปินในดวงใจของพี่เต้นกับพี่เตชินเนี่ยเป็นใครบ้างและเพราะอะไรถึงชอบ
จริงๆก็ถามว่ามีศิลปินในดวงใจบ้างไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้องน้องอยากเป็นพิธีกรไงอยากลองดูว่า
อ๋อต้องปูปูให้มันเข้าให้สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้าอะไรอย่างงี้
น่ก็จะมีหลายรสชาติเลยทีเดียวครับ
ใช่
นะฮะทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเค็ม
มันกันเชียวนะฮะ
ใช่นะฮะ
ปากเปิกมันกันหมดแล้วครับ
อยู่ที่ว่าเลือกน้ำจิ้ม
ใช่นะฮะคือคุณผู้ชมอาจจะงงคือเรานั่งกินไก่กันอยู่นะครับ ก็เทปเข้ามา
เรามาฟังทำไมเราหมายถึงรสชาติของเทปที่เรามาให้ชมกันเป็นเทปพิเศษในวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงแชทชิดๆเนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมด้วย
ว่า
ว่าถ้าคุณมีโอกาสนะฮะได้เข้ามาแล้วเนี่ยบางทีบางคนก็จะตื่นกล้องตื่นเต้นอะไรเงี้ย
นั่นไง
บางทีบางคำถามที่หลายคนอยากจะถาม
ก็ไม่ได้ถาม
อืมก็หลุดไป
เออแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้า
เออ
เรายังทำแบบสิ่งดีๆแบบนี้อยู่
ว่ากันใหม่
นะครับแต่เรื่องของเทปมันมีเยอะมากพี่โต้
ครับ
เราพยายามคัดสรรให้ได้ฮาที่สุดเลย
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮากันต่อ
ใช่
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ
Happy New Year!